ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เมื่อน้องเนล่าเกิดอาการมันเขี้ยวหรือว่าหิว พี่บ๊อบหรือว่าตุ๊กตาปลาหมึกเลยโดนจัดการแบบนี้ค่ะ
เนล่าเนล่าจะกินพี่บ๊อบไม่ได้นะ เนล่า เนล่าจะกินพี่บ๊อบไม่ได้นะ โอ้ย เนล่าค่ะ กิน กินหนวดพี่บ๊อบ มีคนแอบมองอยู่ นวดอยู่ข้างล่าง โห อร่อยไหมล่ะทาโกะอ่ะ ฮะ ไม่เป็นไรหรอก จะได้มีภูมิคุ้มกัน ใช่ไหม อร่อยไหมล่ะทาโกยากิอ่ะ นิ้วตัวเองเข้าไปอีกก็เป็นโชยุเค็มๆ เออ อร่อยอะคะเออ เออ
และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ